น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับผมวันนี้น้ามีคันเบ็ดนะครับ SNS รุ่น Mountain Bass นะนะครับจะมีอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันสอง weight นะครับแปดสิบหกแล้วก็สิบ ยี่สิบมีทั้งหมดสอง weight นะครับแปดสิบหก สิบ ยี่ นะครับตัวตัวด้ามจับเนี่ยจะเป็นโฟมอย่างดีนะครับเป็นสีลายพลางๆแบบนี้สวยๆระยะเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกันสามระยะนะครับจะมีตัวแรกเลยก็คือหกฟุตนะครับแล้วก็จะมีหกฟุตหกแล้วก็จะมีเจ็ดฟุตนะครับหกฟุตหกกับเจ็ดฟุตเนี่ยจะได้เป็น weight สิบ ยี่สิบมี base มี spin เหมือนกันนะครับนี่อันนี้เป็น base กับ spin นะตัวนี้ให้ดูเลยนะครับ base คัน base คัน spin เห็นไหมนะครับนี่ก็มานับ guide นะครับ base จะเยอะกว่า spin นะไกด์เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า base จะมีเก้าตัวนะถ้า spin มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด spin จะมีเจ็ดนะครับ อ่ะลูกสาวมาปลวดแล้วนะครับ อืมโอเครู้เรื่องนะฮะนะตัวนี้มันจริงๆมันมีท่อนเดียวด้วยแต่ว่าที่ร้านลงไว้แต่สองท่อนนะเพราะว่าท่อนเดียวมันจัดส่งค่อนข้างลำบากนะครับราคาเนี่ยอ่าหกฟุต ห้าร้อยสามสิบบาท หกจุดหก ฟุต หกร้อยเอ้ยห้าร้อยหกสิบบาทอ่ะแล้วก็เจ็ดฟุตหกห้าร้อยเก้าสิบบาทโอ้ยเดี๋ยวขึ้นตัวเลขมาให้แล้วกันงงมากนะครับแล้วก็จัดส่งเนี่ยขออนุญาตบวกไปอีกหนึ่งร้อยบาทเพราะว่าเราต้องใส่ท่อ พี วี ซี นะนะครับสั่งซื้อออนไลน์ก็คือโดนเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทเพราะเราต้องใส่ท่อ พี วี ซี ให้นะครับไม่งั้นคันมันจะหักได้นะครับขอ ขอบคุณที่เข้าใจนะครับ เห็นไหมด้านๆแบบนี้นะครับ ต่อกลาง สวยมากเรื่องความเหนียวเนี่ยใช้ได้เลยนะ แต่ว่าไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้ทุกท่านให้ทุกท่านทำ test อย่างนี้นะเพราะว่าเวลาจะ test จริงๆอ่ะกรุณาใส่รอกใส่สายนะครับแล้วก็เอาดึงนะครับนะมันก็ตกปลาได้สบายๆแล้วอย่างเงี้ยตีปลาชงปลาช่อนตีชะโดนะได้หมดเลยครับนะก็เลือก weight weight หนักๆไปแล้วกันนะถ้าสำหรับปลาชะโดนะฮะ ถ้าสนใจก็ทักมาหรือกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับสำหรับ TikTok